ใส่ยาดากอนเสร็จกันใส่ยานี่คุ้มยาไรอ้อยกันใส่ยาดากอนเสร็จกันใส่ยานี่สิดินแห่งและซื่นได้ ใส่ยาดากอนเสร็จกันใส่ยานี่สิทับอ้อยได้ ใส่ยาดีดากอนสายใส่แล้วคุ้มนานกว่า3 เดือน
ดราก้อนเซ็ตสารคุมหญ้าพลังบวกในอ้อยปลูกใหม่และอ้อยต่อปลอดภัยฉีดทับยอดอ้อยได้อ้อยไม่ชะงักการเจริญเติบโตคุมนานคุมวัชพืชทั้งใบแคบและใบกว้างนานกว่า3เดือนทนแล้งใช้ได้ทั้งดินแห้งและดินมีความชื้นดราก้อนเซ็ตผลิตภัณฑ์คุณภาพสำหรับไร่อ้อยจากบริษัทดราก้อนสายจำกัดจัดจำหน่ายที่โรงงานน้ำตาลและอ้อยตะวันออกอำเภอวัฒนานครหรือเบิกผ่านศูนย์อ้อยใกล้บ้านท่าน